โควิดนะครับยังเข้ามามีบทบาทในชีวิตประจำวันของพวกเราเพราะฉะนั้น การเรียนของน้องๆทั้งหลายไม่ว่าจะเป็น
ยังไม่เปิดเลยอ่ะ
ก็เรียนออนไลน์
อ๋อ
ก็จริงๆก็เหมือนเปิดนั่นแหละแต่ว่าให้เรียนออนไลน์
โอ้ประสิทธิภาพเนาะอืม
แต่ว่าการเรียนออนไลน์เนี่ย เดี๋ยวเรื่องประสิทธิภาพมาคุยกันคุณรัชนี
อ่าอ่า
แต่คุณครูเนี่ยเขามีความพยายามนะ
ค่ะ
อย่างเช่นครูชาตรีนะครับคุณจำได้ไหมครูชาตรีที่เขาพิการสายตาและชอบทำคลิปสอน
อ๋อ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 
นักเรียนมีสีสันมาก
ค่ะค่ะ
เดี๋ยวผมให้ดูคลิปที่ครูชาตรีกับครูบัวเนี่ยก็ทำคลิปมาสอนนักเรียนภาษาไทยสนุกสนานครับดูนะฮะ
ค่ะ
คำคำคำเด็กๆต้องจำว่ามีความหมายคำคำคำเด็กๆต้องจำว่ามีความหมายออกเสียงกี่ครั้งก็ได้ออกเสียงกี่ครั้งก็ได้มีหนึ่งความหมายเรียกว่าหนึ่งคำมีหนึ่งความหมายเรียกว่าหนึ่งคำ คำคำคำเด็กๆต้องจำว่ามีความหมายคำคำคำเด็กๆต้องจำว่ามีความหมาย
บางที
ออกเสียงกี่ครั้งก็ได้
เราก็อันนี้คือสอนภาษาไทยใช่ไหม
ออกเสียงกี่ครั้งก็ได้
อืม
สอนภาษาไทย
เรียกว่า
การทำคลิปแบบนี้ปรากฏว่าก็ได้รับความนิยมชมชอบจากน้องๆนักเรียนนักศึกษานะ
เออ อืม
ก็ไม่เบื่อหน่ายแล้วก็เห็นอะไรแปลกๆเห็นอะไรดีๆ
อืม อื
บางคนบอกว่าดีกว่าไปเรียนในห้องอีกนะ
ม <laughs>
อ้าวคือคนเดียวนี้ชอบการ
มัน อะไรที่บันเทิงหน่อย
ดูจอแล้วก็มีความบันเทิงแล้วในจอเนี่ยมันพึบพับพึบพับประกอบไง
อืม มันมีความเคลื่อนไหวตลอด
เขาเรียกว่ามันมี production
อืมแล้วใช้สกรีนด้วยนะเห็นไหม
ใช่
คือไม่ใช่ว่าเห็นดิบๆอย่างนี้แล้วออกไปดิบๆเขามีการ
นะ
production นะ
ก็นั่นแหละมันมี production ไงครับก็ทำให้คนเรียนเนี่ยสนุกสนานไปด้วย ครูชาตรีเนี่ยบอกกับเราว่าการทำคลิปนี้ก็เรียกว่า จริงๆก็มีเพื่อนครูมาช่วยกันทำคลิปนะเพลง
อื ม
อะไรก็ช่วยกันแต่งนะครับอะไรต่างๆออกมา
แกเป็นครูที่เล่นกีตาร์ได้ด้วยไหมคุ้นๆว่าแกร้องเพลงเล่นกีตาร์ได้อ่ะครูใช่ไหม
รู้สึกว่าจะเป็นครูชาตรีนี่แหละ
อืม
นะครับเทศบาลเมืองกันตังโรงเรียนบ้านคลองภาษี
อืม ค่ะ
นะฮะเรียนโรงเรียนเทศบาลนะครับ
อืม
ก็ได้รับความนิยมชมชอบดีนะฮะเป็นตัวอย่างแต่กว่าจะสำเร็จก็อย่างที่บอกเนี่ยครูต้องเก่งเรื่องเทคโนโลยี
อืม โอ้โห ก็ไม่ได้ทำ
เก่งเรื่องการใช้โปรแกรมคอมพิวเตอร์มาตัดมาต่อกว่าจะออกเป็นเนี่ยบอกน้องๆนะกว่ามันจะออกมาเป็นคลิปคลิปหนึ่งนะ
ใช่ อืม อืม
ครูต้องเบื้องหลังนี่ก็ใช้ production หลายสิ่งหลายอย่างนะ
ค่ะแต่ว่า
ได้ดูสนุกอ่ะ
มันคุ้มนะถ้าคุณครูโพสต์ขึ้นไปในโซเชียลแล้วดูได้เด็กทั่วประเทศดูได้หมดเลยอ่ะมั่นคุ้มอ่ะ
ครับ ใช คือไม่ได้อยู่โรงเรียนบ้านคลองภาษีก็สามารถที่จะโรงเรียนบ้านอื่นๆก็ได้ดูอีกอ่ะ
อืม เออเนาะ
บอกโอ้ยโรงเรียนเขาสอนแบบนี้กันเนาะ
เออ
โรงเรียนเราเป็นยังไงอ่ะเฮ้ยคร
เออู
ไม่ทำแบบโรงเรียนนั้นมั้งเลยเหรอ
ครูก็ไม่ได้เก่งด้านโปรแกรมทุกคนนะพี่กัมพู
ก็ไม่รู้สิครูก็ต้องพัฒนาตัวเองสิครู
อืม อื
เด็กอาจจะบอกอย่างนี้ก็ได้เดี๋ยวไปฟังครูชาตรีก่อนนะฮะ
ม
อันดับแรกเลยโครงการสอนแผนการสอนของครูที่จะในเทอมนี้ที่เราจะเรียนมีอะไรบ้างนะคะ แล้วก็โพสต์เข้าไป จากนั้นเหมือนว่าหน่วยที่หนึ่งนะคะ เราจะเรียนเรื่องคำเนี่ยเหมือนของคุณ Kru Waendam นะคะเขาก็จะมีวิดีโอขึ้นมาเพื่อจะนำเสนอว่าคำว่าคำเนี่ยมันหมายถึงอะไรมันมีความหมายยังไงนะคะ
ใช่ครับ
ก็จะทำเป็นบทเพลงให้นักเรียนได้สนใจมากยิ่งขึ้นค่ะ
ครับจากนั้นเราก็อาจจะมีเนื้อหานะครับแล้วก็มีใบงานนะครับมีแบบฝึกหัดต่างๆให้เด็กทำนะครับซึ่ง ในการใช้เพลงเนี่ยเราใช้เวลาสั้นๆเนี่ยประมาณ3 นาทีนะครับแต่เด็กสามารถที่จะเรียนรู้ภายใน3นาทีแล้วก็สามารถที่จะ
ใช่ค่ะ
ทำความเข้าใจนะครับกับเนื้อหานั้นๆแล้วก็
นี่ครับท่านผู้ชมครับส่วนครูผู้หญิงก็คือครูจินตนาสังทองครูผู้ชายก็คือครูชาตรีบุญมีนะครับ
อื ม <laughs> นี่ขั้นตอนการทำคลิป
คือผมก็กำลังคิดต่อนะคุณรัชนี
อืม
เนี่ยเราเห็นภาพน่ารักน่ารักแบบนี้นะ
อืม
คือยุคนี้มันเป็นใครจะปฏิเสธอะไรก็แล้วแต่แต่มันเป็นยุคใหม่จริง
อืมอืมอืมใช่
โควิดอาจจะมาเร่งเร้าให้เกิดความ การใช้เครื่องมือสมัยใหม่มาก
อืม
แต่ในความเป็นจริงโลกสมัยเนี้ย ถ้าเราคิดดูให้ดีนะสมมติว่าโควิดหมดไป
อืม
เราจะยอมแค่กลับมา กรุงเทพมหานครรถติด แบบ วินาศสันตโลเหมือนสมัยก่อนไหม
เทียมแล้วมันคง
พ่อแม่ไปส่งลูกเข้าโรงเรียนรถติดวินาศสันตโลเหมือนเดิมเราอยากจะให้เห็นภาพแบบนั้นไหม
อืม
หรือว่า เอ๊ะเมื่อมันยังทำอย่างเงี้ยแล้วมันได้มันดีอ่ะเด็กไม่ต้องไปเสียเวลาอยู่บนถนน ไป2 ชั่วโมงกลับ2 ชั่วโมงเป็น4 ชั่วโมงนะ
อืม
เด็กอยู่บ้านช่วยงานพ่อแม่อยู่บ้านรดน้ำต้นไม้นะครับเลี้ยงหมูเลี้ยงเป็ดเลี้ยงหมา
อืม
เสร็จแล้วพอถึงเวลาเรียนปั๊บเข้าชั่วโมงเรียนเข้าห้องปั๊บเรียนออนไลน์กับครู
อืมแล้วท่านคิดว่าไงคะท่านรัฐมนตรี
ฮะเอาผมว่ามันน่าจะใช้ต่อ
<laughs>
ส่วนโรงเรียนที่เราเปิดไว้แล้วเราก็อาจจะทำเป็นอะไรดีอ่ะ
อ่า โอ้โห เป็น SME หรือว่าเป็น OTOP ดีคะแหมคุณก็อ่ะคิดต่อคิดต่อคิดได้คิดได้
ครับ อันนี้ เพราะว่าการที่รถติดบนท้องถนนเพราะว่าพ่อแม่ผู้ปกครองไปส่งเด็กนักเรียนเนี่ย
อืมอืม อืม
มันเป็นการสิ้นเปลืองพลังงานสิ้นเปลืองเวลาจริงๆน้ำมันเผาเล่นเท่าไหร่
ค่ะ ใช่อ่ะโอ้หลายกระทรวงเลยนะเนี่ย
ถูกไหม คุณว่าไหม จริงๆ
อ้าวมา